ปวดฉี่เปล่าเนี่ยเมื่อกี้ไม่เข้าห้องน้ำ
กลิ่นอะไรไม่ไหม้
อ่ารถพื้นที่พิเศษ ใช่
ผมกลัวหมา ผมมีโรคกลัวหมา
แอมเราอยู่เฉยๆดิ
ผมกลัวหมา
แฮมอยู่เฉยๆดิ
ผมมีโรคกลัวหมา
ตัวเล็กยังกลัวเลย
โรคกลัวหมา
ตายก่อน
เขามีให้ขี่ช้างแล้วมีเขาด้วยใช่ไหม ไม่อยากขี่ช้างเลยอ่ะกลัว
ตอนที่ขี่นะตอนเด็กก็ไม่มีอะไรเลย
เหมือนทำไปเหมือนทำตกนรกอะ ก็ทรมานเลยอะตอน
สารพันกันหมดแล้วครับ ครับก็ขอสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ประเทศไทยนะครับได้ยกเลิกการทำอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับทำให้น้องช้างตกงานนะครับผม
ไม่เสีย
ครับ เดี๋ยวพี่ไปชาร์จแบตครับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวใหม่เดี๋ยวพี่พูดดังๆหน่อยครับนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ครับก็จะเป็นช้างที่เกษียณแล้วนะครับ จะเป็นช้างที่อายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ เราก็จะไม่ให้ทำงานหนักนะครับ เราก็จะเอาไว้เพียงแค่รับนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องราวของช้างนะครับแบ่งออกเป็นเก้าส่วนนะครับ ถ้าท่องเที่ยวดูโชว์จบข้างในนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะมีช้างในความดูแลของเราทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เชือกนะครับ ช้างที่นี่นะครับก็จะเข้าออกเป็นเวลานะครับเจ็ดโมงเช้าพี่ควานก็จะไปรับจากในป่านะครับ แล้วก็สามโมงครึ่ง ครับ รวมถึงช้างที่เราได้รับบริจาคมาด้วยนะครับ ล่าสุดก็จะมีช้างบางบุญนะครับ จะเป็นของช้างของคุณบุญนะครับ ที่บริจาคให้เราดูแลต่อนะครับ รีสอร์ทกับโฮมสเตย์นะครับ ราคาจะเริ่มต้นที่คืนละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมอาหารเช้าด้วยครับ
นั่งแบบนั่งบนแก่งแบบนี้ก็ได้นั่งบนคอคอช้างก็ได้เลยนะครับ
อุ้ยมาแล้ว
ไม่เอาครับมันน่ากลัว แฮมอยากเจอแฮมแฮมอยากเห็นช้างขี้แตก
เนี่ยจับไอแฮมโยนเข้าปากมัน
ตัวเมีย
ต้องไปซื้อตะกร้า
ว้าวอยู่ไหนอ่ะ
ลูกเอ้ย อยากจะดู มีเห็นสิบ
ไงอ่ะ
อ่ะเอาอันนี้ก่อนนี่อ่ะอันเนี้ยก่อน
เอาข้าวโพดให้มัน
อ่ะ
นี่อย่าไปโยนไม่ใช่
ก็จะวางเราไปเลยเนี่ยอ่ะ
อ้าวก็เดี๋ยวช้างเขาเหี่ยวแฮมอ่ะ
อ่ะอันนี้อ่ะ
น่ากลัว
เหนียวแน่แหละ
อ่ะอ่ะไม่ต้องวางลองไม่ต้องวางดิ
โยนจ้า
ไม่เอา
ช้างขี้แตกว้าวเย้พี่อันในที่สุดแฮมก็ได้เห็นช้างขี้แตกแล้ว เย้ดีใจเออไม่เคยเลยเนี่ย
แม่แม่
แค่มาขี้อ่ะเป็นเหมือน
เอฟเอฟอะไร ตัวอะไร
ทำไมให้ช้างขี้แตก
ไม่ใช่พี่ไม่รู้จักคำพูดคำหนูแฮมแฮมอย่าเพิ่งไปช้าง
ผมอยากขี่ช้างอ่ะอยาก
เหรอ
ไม่เอา
ให้ฉันขี่คนเดียวไหม
ไม่เอา
แฮม
พี่ฮันไม่ชอบไม่พี่ฮันไม่อยากจะพลาด
อยู่ใกล้ๆพ่อเองอ่ะ เอาลงอีกแล้วมานี่เอาแม่บอกเอาไม่ขึ้นดอยกันเหรอ
เขามีแบบสวนปาร์คเลยไหมเดี๋ยวลองไปอีกที่หนึ่งรอรถมาด้วยกัน
ไม่รถมาเขาก็เอาออกข้างนอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีมีแค่นี้
มีแค่นี้ลูกคือช้างอยู่แค่นี้ ก็จะมีกิจกรรมอาบน้ำเฉยๆอย่าไปใกล้นะ
จะโดนหน้ามัน
อ๋อเขาให้ทำท่าโชว์
รู้เรื่อง
อืมเก่งอ่ะ แฮมมาดูนี้เร็วแฮม
โคตรสวยเลยนกเราว่านั่น
รีบรีบถ่ายเร็วรีบถ่ายรีบถ่าย
โอ้ยพ่อถ่ายแล้วอันนี้แม่รอลงอยู่
นกอะไร
ถ่ายแล้วเหรอ พ่อดูมะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยกับกิจกรรมการแสดงช้างอาบน้ำนะคะตอนนี้มีเวลาสำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่อยากจะป้อนอาหารช้างสามารถยืนเรามีให้ชมวันละสองรอบนะคะรอบเช้าจะเป็น สิบโมงสี่สิบห้า ส่วนรอบบ่ายจะเป็นบ่ายโมงสิบห้านาทีท่านที่อยากจะถ่ายรูปกับช้างตอนนี้มีเวลาอยู่นะคะสามารถลงมาถ่ายรูปกับช้างได้เลยนะคะเรามีนักเรียนช้างตรงหน้าหกเชือกด้วยกันนะคะเป็นนักเรียนช้างที่จะโชว์ความสามารถด้านการฝึกให้ได้ชมกันด้วยในรอบบ่ายวันนี้บ่าย สำหรับที่นี่ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยหรือสถาบันคชบาลแห่งชาตินะคะที่นี่เราด้วยเพราะการฝึกช้างที่นี่จะฝึกให้ช้างอยู่กับคนได้อย่างปลอดภัยและช้างเองก็ยังสามารถให้ความร่วมมือกับสัตวแพทย์ในการรักษาเวลาที่เขามีอาการป่วยได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีนะคะ กลุ่มซ้ายมือเป็นกลุ่มนักเรียนรุ่นเล็กนะตัวเล็กๆก็ประมาณเจ็ดปีนะคะอายุประมาณเจ็ดปี แก่สุดตอนนี้เปียกนั่นคือเหงื่อนะช้างจะเหงื่อออกตรงโคนเล็บนะคะไม่ได้ขับเหงื่อเหมือนมนุษย์เราไม่มีการขับเหงื่อทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นได้เวลาลงน้ำแล้วกลางธรรมชาติหรือเวลาที่เราปล่อยให้เขาเล่นตามธรรมชาติช้างมักจะสกปรกอย่างสมศรีสกปรกมากเลยนะคะอาบน้ำเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายตรวจเช็คสภาพผิวนอกจากนี้นะช้างยังสามารถใช้น้ำในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะฝึกช้างกินพืชวันนี้กินอาหารค่อนข้างเยอะ สองร้อย กิโลกรัมดื่มน้ำวันละ สองร้อยลิตรนะการอาบน้ำใช้งวงสูบน้ำพ่นตามร่างกายในงวงเก็บน้ำได้ค่อนข้างพองคนเดียวก็ได้ปีนขึ้นคนเดียวก็ได้นะนี่ก็เป็นความเป็นธรรมชาติของช้างเวลาเล่นน้ำนะบางเชือกเขาจะถ่ายเชือกหนึ่งวันละ ห้าสิบ กิโลกรัมคูณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลนะคูณคูณช้าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เชือกเรามีหนึ่งช้างวันหนึ่งก็ สารใหญ่เลยนะก็เป็นการคลายร้อน ให้กับน้องช้างร่างกายช้างให้ช้างให้แน่ใจว่าช้างสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงหลังจากนั้นเขาก็จะไปแยกย้ายกันทำกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างช้างในกลุ่มเดียวกันให้เขามีความรักความผูกพันซึ่งกันและกันนั่นเองโอ้โห แม่ แล้วเชิญเลยนะคะท่านที่ถ่ายภาพนะเป็นที่ระลึกดูความน่ารักของช้างก็หามุมถ่ายรูปได้เลยนะการเล่นน้ำของช้างคลายร้อนนะเวลามีดินมีโคลนเปื้อนตามร่างกายจะเหมือนทาโลชั่นกันแดดต้นไม้ถูตามโขดหินหรือบางทีคันไม่มากเขาจะหยิบกิ่งไม้มาถูเองนะซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการคันได้เล็ก การแสดงน้องช้างได้นะคะ กิจกรรมการแสดงของนักเรียนช้างรอบบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวให้น้องช้างเดินนะคะ การแสดงของนักเรียนช้างรอบบ่ายวันนี้ นักเรียนช้างเกือบสิบเชือกจะโชว์ความสามารถตามธรรมชาติให้ได้ชมกันนะคะเชิญชมวันนี้อายุเก้าปีเด็กชายสิงหานะคะขอเสียงปรบมือให้สิงหาหน่อยค่ะ เชือกหรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะคะ ดื่มน้ำวันละ สองร้อย ลิตร หรือ หกสิบ แกลลอนนะคะ ช้างเป็นสัตว์อายุยืนอายุไขเฉลี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี มีการนับรอบอายุเท่ากับคนลงเพื่อทำการตรวจเช็คร่างกาย มาลีนอนลง ตรวจบางส่วนอาจจะตรวจได้ไม่ทั่วถึง มาลี stand up please ลุกค่ะแม่ภาษาอังกฤษหนูก็เรียนนะ เรียนวันละหนึ่งคำ <laughs> เรียนเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเขาจะลืมนะคะ ค่อยๆเรียนฟันช้างด้านในเป็นฟันกรามนะคะ ใช้ในการบดเคี้ยวอาหาร ตรวจเช็คช่องปาก ตรวจเช็คฟัน หลังจากนั้นให้รางวัลหนึ่งคำเลี้ยงเหมือนหนึ่งในครอบครัว เขาจะมีความรักความผูกพันกับควานคนที่เลี้ยงเขา โอ้โห แม่ด้านขวาหนึ่งคะแนน ส่วนด้านซ้ายสองคะแนนแบบสวยๆนะ กิจกรรมนี้นะคะ เปิดโอกาสให้กับน้องเที่ยวแม่ร่วมกิจกรรมกับเรา หลังจากที่น้องช้างโยนลูกบอลลูกสุดท้ายเสร็จแล้ว เอ๊ะ โอเค อ่ะปรบมือให้พี่ควานหน่อยค่ะ ได้แล้วจ้า เอ๊ะโอ้โหง่า ให้คะแนนความกล้าสิบคะแนนเต็มนะอ่ะกิจกรรมของนักเรียนช้างของเรานะก็จบไปแล้วสำหรับการฝึกช้างเพื่อการบำบัดนะคะ ที่นี่ศูนย์สำหรับการฝึกช้างวาดภาพนักเรียนช้างของเราด้านซ้ายพังน้ำเมยอายุ สิบสี่ เป็นนักเรียนชั้นม สอง นะเพราะว่าแรกบ้านหลังแรกที่น้องช้าง
พ่อ
เปิดโรงเรียนขึ้นมาและยังเป็นบ้านหลังสุดท้ายของช้างชราช้างที่บาดเจ็บจากการทำงานด้วยนะคะฝึกขยายพันธุ์นะ
ตรงนี้มีรังผึ้งเนี่ย เนี่ยรังเล็กๆเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ในการฝึกขยายพันธุ์ตามธรรมชาตินะนักเรียนช้างตัวผู้เขาจะเรียนรู้การขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ จริงๆแล้วช้างเขาจะสามารถขยายพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีนะถึงจะสมบูรณ์นะคะนะอาจจะก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้นะหลังจากอายุประมาณ สี่สิบแน่คุณแม่บอกจองสองรูปเลยสองสีวาดรูปสวยๆนะ <laughs> สองสีบอกเราเอาให้สุดฝีมือไปเลยค่ะนะคุณแม่บอกจองสองภาพนะถ้าไหนที่
รู้สึกยังไงบ้างครับ กิจกรรมน้องช้างอาบน้ำการสาธิตความสามารถของน้องช้างในห้องเรียนและช้างป้อนนมช้างโยนบอลล่ะครับชอบไหมครับ เดี๋ยวสัก
เฮ้ยต้นไม้เท่ดีว่ะ มัน
สถาบันโคชการแห่งชาติในพระอุปถัมภ์หรือศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
เผื่อไม่กิน เฮ้ย ไอฮัน ฉีดยายังไม่รู้
จะเอาโควิด
กิน
เอามาดิ
พี เอ็ม มันน้อยไม่เยอะเท่าไหร่เลย ฟ้าสวยมาก คนละครึ่ง